นิทานเรื่องลูกหมูสามตัว ณ บ้านเล็กๆกลางป่าใหญ่ แม่หมูอาศัยอยู่กับลูกหมูสามตัว ลูกหมูตัวที่หนึ่ง ลูกหมูตัวที่สอง และลูกหมูตัวที่สาม ตัวสุดท้ายน้องเล็กสุด วันนี้แม่หมูได้คุยกับลูกๆหมูว่า
ลูกๆจ๊ะ ตอนนี้ลูกๆก็โตกันหมดแล้ว ลูกๆควรจะออกไปสร้างครอบครัว ออกไปสร้างบ้านอยู่ข้างนอกกันเองได้แล้ว
ลูกหมูทั้งสามตัวตกลงทำตามที่แม่บอก ออกมาสร้างบ้านเป็นของตัวเอง ลูกหมูแต่ละตัวต่างคิดว่าจะใช้วัสดุอะไรสร้างบ้านของตัวเอง คนที่หนึ่ง คนโต สร้างบ้านจากฟาง
ฮ่าฮ่าฮ่าบ้านจัดฟางง่ายมากเลย ฉันจะต้องมีบ้านเสร็จก่อนลูกหมูตัวอื่นแน่เลย
ตัวที่สอง สร้างบ้านจากไม้
บ้านจากไม้สร้างง่ายมากเลย ฉันจะต้องมีบ้านสวยกว่าบ้านลูกหมูตัวอื่นแน่เลย
ลูกหมูตัวสุดท้าย สร้างบ้านจากอิฐและปูน
บ้านของฉันใช้เวลาทำอาจจะนาน แต่มันต้องสวยและแข็งแรงแน่นอน เย้ ในที่สุด บ้านของฉันก็เสร็จก่อนใคร บ้านหลังน้อยจากฟาง
บ้านของฉันสร้างจากไม้ ว้าว นี่คือบ้านที่สวยมากๆเลย
แต่บ้านของน้องคนสุดท้องสร้างจากปูนและอิฐใช้เวลาทำนาน ทำให้บ้านเสร็จช้ากว่าลูกหมูตัวอื่นๆ พี่ทั้งสองตัวที่บ้านเสร็จแล้วได้มาดูบ้านของลูกหมูตัวที่สาม และเยาะเย้ยบ้านของลูกหมูตัวที่สาม
ฮ่าฮ่าฮ่าบ้านของเจ้ายังไม่เสร็จอีกเหรอ ช้ามากๆเลย บ้านของพวกฉันเสร็จแล้วนะ
และแล้วลูกหมูตัวที่สามก็สร้างบ้านจากอิฐและปูนได้สำเร็จ วันต่อมาลูกหมูทั้งสามตัวได้ชวนกันไปเดินเล่นในป่าใหญ่ และมีหมาป่าแอบมาดูเจ้าลูกหมูทั้งสามตัวอยู่ห่างๆ
ว้าว เจ้าลูกหมูน่ากินมาก ข้าจะแอบตามไปกินทีละตัว ทีละตัว ฮ่าฮ่าฮ่า
ลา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 บ้านน้อยของฉันแสนสุขใจบ้านจากฟาง ฉันรักบ้านหลังนี้ เข้าบ้านดีกว่า
เจ้าลูกหมูเปิดประตูเดี๋ยวนี้ ฉันคือหมาป่า
เจ้าทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันอยู่ในบ้าน
ฉันจะเป่าบ้านหลังนี้ให้พัง พู
ช่วยด้วยช่วยด้วยบ้านของฉันพังหมดแล้ว
ข้าจะกินเจ้า
ลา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 บ้านฉันสร้างจากไม้ บ้านของฉันสวยงาม เข้าบ้านดีกว่า
น้องช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่าจะไปกินพวกเราแล้ว
พี่เข้ามาหลบในบ้านของฉันเลย หมาป่าทำอะไรเราไม่ได้แน่นอน
เจ้าพวกลูกหมูฉันมาแล้ว ฉันจะกินเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า
บ้านของฉันสร้างจากไม้ แกทำอะไรบ้านฉันไม่ได้หรอก
ฉันจะเป่าให้พัง พู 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 ฮ่าฮ่าฮ่า
ว้ายพี่จ๋าบ้านของฉันพังแล้ว เราหนีกันเถอะ ไปเร็วๆจ้ะพี่
เราไปที่บ้านน้องคนเล็กกันดีกว่า
พวกเจ้าโดนฉันกินแน่ ฮ่าฮ่าฮ่า
ลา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 บ้านของฉันสร้างจากอิฐและปูนแข็งแรงและใหญ่ เย้ ช่วยด้วยช่วยด้วยน้องคนเล็ก พวกเรากำลังโดนหมาป่าไล่กิน พวกพี่ๆเข้ามาในบ้านฉันก่อนได้เลยจ้า เข้ามาหลบในนี้เร็วๆ
ฮ่าฮ่าบ้านหลังแค่นี้ ฉันจะเป่าให้พังให้หมดเลย
ฉันไม่กลัวหรอก บ้านของฉันแข็งแรงมาก
ฉันจะเป่าแล้วนะ พู พู โอ๊ย ฉันเหนื่อยมากเลย ทำไมมันไม่พังสักทีเนี่ย
พี่จ๋าพี่จ๋าไม่ต้องกลัวหรอกนะ บ้านของฉันสร้างจากอิฐและปูน แข็งแรงมาก หมาป่าไม่มีวันทำอะไรพวกเราได้แน่นอน
ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าจะทำอะไรฉันได้หรอ ฉันจะปีนขึ้นหลังคาและกระโดดลงปล่องไฟนี้ เข้าไปในบ้านของพวกแก อึ๊บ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  ไปแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ภายในบ้านลูกหมูตัวที่สามก็ได้เอาหม้อมาต้มน้ำตั้งไฟให้ร้อน ทันใดนั้นเจ้าหมาป่าก็กระโดดลงจากปล่องไฟ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันมาแล้ว ฉันจะกินพวกเจ้า อู้แต่ทำไมมันร้อนแบบนี้ ร้อนร้อนร้อนโอ้ยช่วยด้วย ร้อนข้าร้อนอ้า
หลังจากนั้นเจ้าหมาป่าก็ไปรังแกใครไม่ได้อีก วันนี้แม่หมูมาเยี่ยมลูกหมูและดีใจที่เห็นลูกหมูอยู่ด้วยกันด้วยความรัก และลูกหมูทั้งสามตัวก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข